ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไท
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูหญิงสาวภูไท
นี่อันนี้ปอน อันนี้ครูหญิงจะพูด อันนี้ครูหญิงจะว่าภาษาภูไทเด้อปอนจะว่าภาษาอีสานเด้อค่ะ วันนี้วันนี้ก็เป็นพิธีไหว้ครูเด้อค่ะ
มื้อนี้ก็เป็นวิธีวิธีไหว้ครูเด้อ
โอเค มาเบิ่งกันได้อจ้า พูดภาษาลาวมาเบิ่งเด้อค่ะว่าจะเป็นยังไง
มาเบิ่งกันเด้อค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิเป็นจั่งใด
โอเค พอ เอานะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปเบิ้งว่าเลิกตั้งโรงเรียนดงมันนะเป็นแนวเลอ
ให้พูดว่าอะไรคะ
เอาก็พูดตามครูนะแปลตามครู
ขอมันยาวไปค่ะ
มื้อนี้ครูละไปผ้าเบิ้งครูละผ้าไปเบิ้ง
มือนี่ครูสิพาไปเบิ่ง
เลือกเลือกตั้งโรงเรียนบ้านดงมัน
เลือกตั้งโรงเรียนบ้านดงมัน
พูดดังๆเด้อไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ไป นี่เด้อทางนี้ อะไร มาจุดนี้นะจุดเพลอจุดนี้นะ เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรจุดนี้นะเฮ็ดหยัง
จุดเขียนชื่อค่ะ
จุดเขียนซื้อบ่
แมนค่ะ
ต่อมา อันนี้ อ่ะหมูน้อยเป็นคนถ่ายดีกว่า หมูน้อยเป็นคนถ่ายดีกว่าเดี๋ยวครูจะพาไป เห็นไหมวันนี้ครูกำลังพาไปเบิ่งว่าเอ็นเลอร์นะคะกะไปในมองการเห็นบอ
ไปมองว่างๆนะพี่เห็นเลยว่า
มีแนวกั้น
ไปเลย
เรียบร้อย เออ อันนี้ครูจอยครูจอยถ่ายรูปมายังมา โอเค วันนี้
ยังกำลังอยู่เด็ก
วันนี้ลงทะเบียนแล้วยุหันแมนบอก็ต้องมาทางเข้าทางนี้ทางเข้ากับยัง
แม่ค่ะแม่
ยังมานี้ ยังมานี้แล้วก็มาที่คูหาเห็นบอนี่คูหาโอเคมีคูหาที่หนึ่งคูหาที่สองไปทางนี้ อันนี้คูหาที่หนึ่งเด้อมาแล้วก็พาเดียวกา กาแล้วก็ไปหย่อนตรงนู้นไปหย่อนตรงนู้น ได้บัตรเลือกตั้งมาแล้วค่ะไปไปเลือกตั้ง ยิ้มยิ้มยิ้ม อยู่ข้างล่าง
อย่าเล่นนะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เราถ่ายเราเรื่องตั้งเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะมาดูนะคะ มาดูผลคะแนนเดี๋ยวเราจะมานับคะแนนในขั้นตอนต่อไปนะคะ โอเคค่ะ
ถ้ามันเป็นเบอร์อื่นไม่ใช่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่มันเสมอกันนะ ต้องให้ไอ้เผือกมาเลือก ใบนี้คือใบชี้ชะตานะครับ
ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มามาเต้นลาตินเพราะอันที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรติดชอบนั่งตังลมกับชอบเปิดถึงแม้ผมจะเสียใจขอลองอย่าเพิ่งบอกเบอร์
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันน่ะลงคอถึงไม่พอพอพอกับความรักห่วยแตกเทเซเทยกขึ้นเทเทเทดื่มจนเซเซเซทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่พี่แต่ก็ยังมาหลอกอย่าตีเนียน เธอเรียนจากไหน
ออมทรัพย์ออมทรัพย์หนูเป็นอะไรคะ หนูร้องไห้ทำไมคะ
ไม่อยากถูกแดด
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
ไม่อยากถูกแดด
หนูไม่อยากถูกแดดทำไมหนูถึงไม่อยากถูกแดด
ไม่อยาก
ทำไม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แน่นะจ้าปอแฟน
อย่าลืม
พอได้ครับ
อย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe นั่นเองค่ะ
บ๊ายบาย